ไปได้สบาย
โอ้ยอีนี่ก็หมุนแล้วมาเก็บค่าน้ำปะต้อย แม่ก็ใส่หมุนมาเก็บค่าน้ำแบบนี้
อ้ามเกิดมาใหม่ครับ
บอกแล้วมาเก็บแบบนี้
ไอ้ลำเช็คแล้วเช็คแล้วเดือนเช็คแล้ว
สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี
เฮ้ยเงื้องหางแล้ว
ช้างไฟดำนะครับสวัสดี
อ้วน มื้อนี้ขึ้นนิ่งแท้อ้วน สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ โอ้กดไลค์ให้ก่อนเลยขอบพระคุณมากๆนะคะ ตุ้ยหนุ่ยตุ้ยหนุ่ยโอ้จับได้จับได้ตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่ง <laughs> สวัสดีค่ะคุณพี่ปอแก้วดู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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพ่อเลินเฮ้ยไม่ใช่พ่อเลินพ่อเจ๊กมาเลย สวัสดีค่ะน้องหนูปลาเฮ้ยเฮ้ยโชว์ใหญ่แล้วครับโอ้โห โอ้โหโชว์ใหญ่แล้วครับ <laughs> ไหนไหนเมื่อเช้าแม่แม่บอกให้ตีตูดให้หน่อยเอ้ยลบแล้วเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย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  คึกเลยค่ะนี่คึกคักชอช้างคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ซอโต้ก็เลยมาล่ามไว้ทีเลยนี่ชอช้างคึกคักนี่
วันนี้ก็
เฮดะเฮดะแข้งหูฟังแข้งหูฟัง แข้งหู ว่าไง จะนอนหรือว่าจะยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยใช่เลิบกับพ่อใช่เลิบเอา โอ้ ดาวใช่เลิบบอก อยากเล่นน้ำแล้วพอนะ มาค่ะน้องพี่ปอแก้วนู่นนะคะ สาวอุ้มอยู่นอกคอกนะคะอยู่ใกล้ๆพี่ศรีจันทร์นะคะพี่ศรีจันทร์อยู่ข้างใน สาวอุ้มอยู่ข้างนอกนะคะ นู่นนู่นนู่นพี่ปีของเรา ไหน วันนี้แก้วตา แก้วตาสิขึ้นขี้เกียจพี่นบบ่มื้อนี้แก้วตา โอ้วันนี้แก้วตาอยู่ไกลพี่นบนะคะ แก้วตามาจ้านี่ครอบครัวแก้วตานะคะ พี่นบน้องแก้วตานะคะวันนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะแก้วตา กับพี่นบของเรานะคะ อยู่ห่างกันนะคะ แก้วมาค่ะ แก้วมารายงานตัวแล้วจ้า แม่โมของเราก็มานะคะ
มันไม่งานนี้ได้นะห้างนี้
ใช่เลิฟเจ้าสิย่างไปสาย สวัสดีจ้าน้องเปกมาอยู่เด้ค่ะมาผุ่นสาวอุ่มมาอยู่ มากี่เชือกบอกค่ะวันนี้มี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเชือกจ้ะ สิบห้าเชือกนะคะเสียมิ่งอยู่บ้านนะคะเสียมิ่ง เสียมิ่งเสียมิ่งเรียนออนไลน์ เพราะว่าหาที่ผูกยังไม่ได้นะคะ โอ้ยืนรับตามหมุยหมุย ใช่เลยบอกพร้อมบวกครับดาว ผุ่นจัดการเลยดาวผุ่น ดาวจัดการเลยผุ่น ยืนรับครับยืนรับครับไปโยไปโยไปโย ไปโย สิโชว์แล้ว ยืนพิงค่ะยืนพิงรั้ว ยืนพิงรั้วนะคะ พร้อมโชว์ครับพร้อมโชว์ <laughs> โชว์ใหญ่เลยครับโอ้โห เดี๋ยวโลกไม่จดจำครับว่าสัน
แบบว่าให้คนได้ เห็นความน่ารักของ เด็กขี้ดื้อ มาจ้ามาจ้า
เลิบเลิบเลิบหาเพื่อนเล่นแล้วเลิบ
อ่าคุณคุณลินนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยท่านนี้ยิ้มหวานเลยยิ้มหวานยิ้มหวาน อ่ะยิ้มหวานหวานอ่ะยิ้มหวานหวานเฮ้ยเกาหัวคันคัน โอ้ยคันค่ะคันค่ะเฮ้ยเฮ้ยเกาหัวยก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 เฮ้ยอ้วยอยู่
จากผู้ใหญ่ใจดีแม่ประสงค์ออกมา
ส่วนพี่ฟ้าของเรานะคะ อยู่กับพี่เดือนนะคะพี่ฟ้า ผูกไว้เอ่อตรงข้างกันกับพี่เดือนนะคะ พ่อพ่อไปนั่งเฝ้าอยู่ตรงนู้นนะคะพี่ฟ้าของเรา ต้นไม้ที่พี่ฟ้าเคยปลูกตอนนี้ปลูกไม่ได้แล้วเหรอคะได้ข่าวว่าเจ้าของมา ใช่ค่ะเจ้าของ เจ้าของเขาจะมาอยู่นะคะเราก็เลยอพยพมาอยู่ถิ่นของเรานะคะ โอ้สีจันสีจัน เมื่อกี้คุณสั่งผลไม้พ่อดาวไม่อ่านเม้นสวัสดีค่ะคุณพี่ เอ่อชิชนก โอ้ผู้สาวใบหัวสิโอ้พี่ปีไปจับหัวพี่อัน อ้นเฮ็ดหยัง ให้พรพี่อ้นบ่มันหมานมันหมานบ่ ฮะ
เตี้ยในตัว
โอ้เด็กน้อยเล่นดินแล้วแก้วตามาแล้วจัดให้หน่อยจ้าผลไม้สิบห้า กล้วยสิบห้า จากพี่อย่างน้อนี่ พี่อ้นพี่อ้น เออเดี๋ยว ขอชื่อเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ พี่แก้วตาบอดหรือว่าจังได ผลไม้สิบห้ากล้วยสิบห้าจ้ะ
จัดเลยค่ะ จัดเลย
ทอง
จากผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามสิบหกตะกร้า ของคุณอนงสองตะกร้าแล้วก็กล้วยสี่หวี
พี่ยุลิน พี่ยุลิน
ยุวลิน
ไม่ใช่ไม่มียุวะนะยุลิน
ถอย ลุย ปีใหม่
หรือว่าพี่ตองอ๋อ พี่ยุลินหรือว่าพี่ตองผลไม้สิบห้า ยุลินนั่นแหละผลไม้สิบห้ากล้วยสิบห้า ขอบคุณมากๆนะคะคุณพี่ยุลิน ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เงินไหลกองทองไหลมา
เดี๋ยวนี้ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้
อะไรว่าไง ฮะ จ้าอะไร โอ้หอมแก้ม <laughs> เฮ้ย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 สวัสดีจ้าก่อนจ้าสวยๆเฮ้ย
ของคุณอนงสองตะกร้านะคะผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามสิบหกตะกร้าให้หุ้นคืนกล้วย
เอ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ของของพี่ยุลินรอรอบต่อไปนะคะของพี่ยุลิน แซ่บบ่ดาว เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ เอ่ออนุบาล อนุบาลช้างโขงมงคลวสัน
หวีสิบห้าหวีกับสิบห้าตะกร้าเขาเขียนผิด ถ้าเป็นแฟนมัน
เอาเก็บให้พอบอ เอออันนี้เก็บบ่ถึงเอาไหมเอาไหมเอาไหมสวัสดีค่ะพี่สายชนแม่สมมงคลพนาสวัสดีค่ะคุณพี่สายชนมงคลนะคะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ผู้น่ารักทั้งห้าสิบสี่ท่านนะคะ ไอ้หยังมาอ่อนแม่อีกแล้ว โอ้จะหอมแก้มสิ ดูดู มันมันเอาเคาะเคาะเคาะเอาเคาะให้ติล่ะ มา มาเคาะหัวให้ติล่ะให้มัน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 เร็วเร็วเร็วพี่ปี มาเคาะหัวเคาะหัว เคาะหัวเคาะหัวเออโอ้จุบกันเลยจุบกันเลยเอาก็ก็ก็มัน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 เออเออ มันมันจ้ะแม่สมพนะ สวัสดีค่ะคุณพี่สุพรคุณพี่วราพร เอ่อคุณพี่ทารินนะคะสวัสดีทุกๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามด้วยนะคะ สวัสดีอีกรอบจ้าพนะ สวัสดีค่ะ อยากหยิกแก้มพี่ปีพนะ โอ้ย หอมแก้มแม่เลย ปวด อึงอ้างหน่อยเล่นดินอีกแล้ว ไงง่องเลยนะ หุยหุยหุยอ่ะหยิกแก้มนะเร็ว มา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  มาให้จับแก้มนะมาเร็ว ไหน ไหนมาจับแก้มหน่อยจับแก้มก่อนไหนจับแก้มตรงไหนนี่บอก นี่บอกแก้มนี่แก้มนิ่มนิ่ม ยุยยุยยุยเอาแก้มนะครับแก้มนะครับเออเออแก้มเป็นพวงเลย โอ้ยมาโอ้ย โอ้ย โอ้โห หอมอย่างเดียวเลย โอ้ย หักแห้งหักแห้งค่ะหักแห้ง แม่สมจากป้าอยากสั่งตับไก่ให้ลักกี้พี่หลงพี่ด้า อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวถ้าแม่อ้วนมาเดี๋ยวหนูจัดการให้นะคะป้าประภัย
แต่แล้วนะไม่บอล
มาอ่อนแล้วมาอ่อนแล้วลูกสาว สาวขี้อ่อน สาวขี้อ่อน
จากคุณยุลินนะคะ จัดไปแล้วนะคะ ผลไม้สิบห้าตะกร้ากล้วยสิบห้าหวีนะคะ
จากคุณพี่ยุลิน จัดแล้วนะคะคุณพี่ยุลินนี่กล้วยสิบห้าหวีผลไม้สิบห้าตะกร้านะคะ เด็กๆได้แล้วนะคะ ได้ทุกเชือกนะคะ เดี๋ยวของน้องปีใหม่กับของน้องดาวพ่อสิมจัดการมาอยู่จ้า แม่โมก็ได้แล้วนะคะ พี่นบน้องแก้วตาก็ได้แล้วนะคะแม่ต้อยเอาไปให้แล้ว
จานเอ็มมาเนี่ยตักขยะแล้ว
ส่วนเลิศรักกับ เลิศรักกับเลิฟกินด้วยกันนะคะ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพ่อเต็มบีกล้วยอยู่ รอก่อนรอก่อน หิวแล้วหิวแล้วส่วนพี่ฟ้านะคะพี่ฟ้ากับ พี่เดือนก็ได้แล้วนะคะ
พักกันแล้วครับ
ครับแล้วเลาะ โอ้โห เสียงดังฟังชัด ของแม่แป้งเราก็ได้แล้วนะคะ ให้กับหลงสิบให้ลักกี้พี่ด้าสิบแม่ค้ามาแจ้งป้าด้วยจ้าเดี๋ยวหนู แอดไลน์ไปหานะคะป้าประภัย เออรักกับชายเลิฟกินด้วยกันนิ่งเลยพนะใช่ค่ะพี่นิสาชน โอ้ยพี่ชิดชนกอู้ ขออภัยด้วยนะคะอ่านชื่อผิดชื่อถูกเลยสาไล่ โอ้ค่ะ โอ้กินแบบนิ่งเลย เต่าทองน้อย เอาเก็บเก็บเก็บดีๆเก็บดีๆ เออ อ้อเก่ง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  หือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิปโป้คิปโป้ออกจุ๊บ อืม จุ๊บ จุ๊บก่อน จุ๊บเออจุ๊บพอเต็มเออจุ๊บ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 จุ๊บเน่ง <laughs> เออจุ๊บเน่งจุ๊บเน่งเออ เคาะน้ำเคาะน้ำ เคาะเคาะเคาะมัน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  พูนเคาะพอเสียมผุนจะมาเคาะแม่ ด้านหลังนะคะ กินหมดแล้วนะคะ โอ้ยมาจับหัวกันหลินอยู่บัดนี้เอา
มาค่ะมาเป็นกำลังใจให้
<laughs> มือหน่อยๆ
ผลไม้
<laughs> มือหน่อยๆผู้ใดว่า เอามือไผนี่เอ้ย
ร้อยนี้นะคะ
พิมพ์ผิดจ้าเพิ่นนะอ้าว
เดียวนะจ๊ะ
โอ้อยู่วลินเนาะ <laughs> จำพ่อแม่ว่อนเพิ่นว่าอยู่วลินแม่สมละว่าอยู่ลินอยู่ลินอยู่ <laughs> โอ้ยเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย คือสิฮักกันแห้งแท้หืมหืมหืม อืมพอแล้ว อยู่หอมกันคักเด้ อุ้ย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว งอนแล้วงอนแล้วลูกสาว ป้าเต็มเอ้ยเก็บตะกร้าให้แล้วเออ ขอบคุณครับ เยอะเยอะเยอะ
โอ้ย <laughs> อย่าจะมาอยู่ใกล้ผม สิหางเลขนะ
เก็บตะกร้าให้แล้วเสกใต้ให้พ่อมาตันมันมันมาตัน เออปูรุ่นได้นี่ปูรุ่นได้นี่หูบ่ <laughs>
อุ้ย
อุ้ย
ไปบอกว่าเอาไปเทียละน้อย
แม่โมไปอาบน้ำแล้วนะคะนู่นแม่โม เมื่อเช้าเหมือนฝนจะตกนะคะแต่พอมาสายๆแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย กลัวว่าตอนเย็นนะคะจะมืดอีกนะคะ
ไม่ค่ะพี่ฟ้าอยู่ใต้ร่มไม้นู่นค่ะ
เออคือนิ่งดีแท้
นะคะ
ยังพอรุ่นหาเหาให้บ่ โอ้พอรุ่นหาเหาให้เพิ่นนิ่งเลย
อยากให้อันนี้ที่นี่อยาก
เออเพิ่นมวนเพิ่น มีคนค้ำชิงให้เพิ่นมวนเพิ่นโอ้สิรับแล้วเคิมแล้ว เคิมแล้วครับเคิมแล้วครับ
จับแน่นจับแน่นได้จับอาจูในเบิ้ง นะอย่าดื้อ
เออ จะได้คือพ่อดอยบ่ หุ่นทรง รูปร่าง
คือกันหมด
คู่กันหมดเลยว่าสันหุ่นพ่อเลยนะคะได้หุ่นพ่อเลย อายะอายะขาเพิ่น <laughs> อยู่กับปู่นิ่งเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยพี่ปีเฮา นอนอ่อนอีกแล้วอ่อนอีกแล้วหาคนเล่นน้ำแล้ว ดูสายตานะคะ เคลิ้มเลย มีคนเก๋าให้
คือคนเฮาบอก คือลูกคือหลานเนาะเวลาอยากให้รับเนาะ
คือ คือ แมนแมนเวลาอยากให้นอนแล้วก็ เล่นหาผมหาหาเหาให้เพิ่นก็รับเพิ่นตัว
แน่แน่ขาดีทำดีนะดีนะ
เอ้ยกาหลังกาหลัง
ดีเจ็บ
กาหลังกาหลัง <laughs> ปูได้ลูกปูได้ลูกเฮ้อเฮ้อ ปูได้ลูก จ้า พอรุนแกก็รักนะคะรักทุกเชือกอืม ปุ่นปุ่น เพิ่นมาลูบมาค้ำอยู่ปุ่น ได้พอคักๆพุ่นน่ะ เลิบ โอ้คือบ่ให้เล่นกับแก้วแน่พุ่นนะ วันนี้น้องแก้วนู่นนะคะอยู่กับแม่นะคะ วันนี้เป็นลูกติดแม่หน่อยว่าสั้น ไม่ได้อยู่ใกล้พี่นพแล้วอยู่กับแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้บ่าวสองผู้บ่าวเพิ่นหยอกกันเอ้าเอ้า เออ เออเออเอามือเข้าปากเขาแล้วบัดนี้เอ้าเอ้า เอ้า ตรวจฟันนี่เขา เออพี่ศรีจันทร์ โอ้โห พี่ศรีจันทร์คุกฝุ่นแล้วโอ้โห อันนี้ได้ตีแล้ว นี่มันเชี่ยวมันเชี่ยว เดี๋ยวคลิปเจ้าแก้วขี่คอพี่นพในป่าแสบจริงๆค่ะพะนะ <laughs> บ่ต้องห่วงค่ะ ฉายาแก้วตา แก้วตาตัวป่วนนะคะ ฉายาน้องแก้วตานะคะ เฮ้ยโอ้โชว์อีกแล้วครับสวัสดีค่ะคุณพี่อาลีเออเออ เออเอาเลยแม่สมหยอกเต็มที่เลยว่าสัน ผม ง่อยเองแล้ว ดูค่ะนี่มาแอบหลบมุมนี่ แอบหลบมุมโชว์ โชว์แม่แม่ใหญ่แล้วครับนี่ ง่วงบ่ ง่วงนอนบ่ ง่วงนอนให้พ่อเจ๊กมากล่อมนอนเร็ว พ่อเจ๊กมากล่อมน้องดาวนอนหน่อยครับ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไปถึงไหนเลยค่ะช่วงนี้เงียบ เงียบสนิทเลย
วันนี้วันอาทิตย์คงจะเป็นวันวันพักผ่อนของแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะก็
นะคะหนึ่งร้อย
ขอให้พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ พรุ่งนี้ก็ทำงานต่อ หรือว่าบางท่านอาจจะทำ โอ ที นะคะวันนี้นะคะ โอ้ถูก่อนถูก่อนว่าสันดินมันติดเออถูออกถูออกเออ ดินติดรั้วว่าสันว่ามันเปื้อนเอาถูถู อ่า การฟังเขาอีกเด้ เอาถูอ่ะ ถูออกถูออกเร็วเร็วเร็วมันยังเปื้อนอยู่เลยนั่นน่ะเร็วเร็ว ถูออกถูออก รู้เลขเหรออ้วนพนา <laughs> ไหนไหนแม่แม่คนไหนอยากจะตีตูดสักครั้งไหม โอ้ถ้าออกมานี่นะโอ้โหแม่แม่ เอฟ ซี คงจะสุดยอดเลยเนาะคนนี้เนาะ จัดหนักจัดเต็มเลยแหละ มันนี่มันนี่มันนี่ นี่
ผลไม้
อะยิกยิกยิกอะยิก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 อะยิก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 
ให้ผู้คุณสองตะกร้า
ฮ่า ตีเลยแม่สมพนะตีแล้วตีแล้วค่ะพี่สายชน มันเขี้ยวอ่ะ
จัดเลยแม่ไทยผลไม้กี่ตะกร้า
ดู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 อ้วนทำ เอ้ยหางหางหาง หางอ่ะหางอ่ะ ต้องต้องหลบให้เร็วนะคะ เล่นกับอ้วนแล้วต้องหลบให้เร็ว โอ้แม่โมอาบน้ำมาแล้วเย็นบ่ กุดหลุมอีกแล้ว โอ้ตีให้แน่พะนะ พี่อ้วนบอกว่าตีให้แน่ว่าสั่นมา ให้แม่อ้วนตีแน่ <laughs> รับตามุยมุย รับตามุยมุย อืม สาวปีคือตัวแดงแถววะสาวปีนี่ เรียกตีข้างเกมอ้วนออกสี่ห้าอดเลยค่ะงวดหน้าเอาใหม่ค่ะ งวดหน้าเอาใหม่นะคะพี่ ชิดชนก มาแล้วนะคะผลไม้ ได้ทุกเชือกนะคะได้ทุกเชือก สองหนุ่มนี้เรากินด้วยกันนะคะเราเทรวมกันมากินด้วยกัน ส่วนของพี่นพน้องแก้วแม่ แม่แม่ แม่กำลังจัดการอยู่ให้นะคะแม่ต้อยมาให้อยู่นะคะ โอ้แม่แป้งแม่แป้ง
จ้า ยี่สิบตะกร้าจ้า
ตีว่าแต่บ่มีคนอยู่แม่แป้งเล่นน้ำ
ยี่สิบตะกร้า
ยี่สิบตะกร้า ไปหนึ่งก้อน จัดให้แล้วนะคะคุณพี่อุ้มบุญสองตะกร้านะคะเพื่อนๆแบ่งกันนะคะ หกสิบตะกร้านะคะขอบคุณมากๆค่ะ
หมดละติอ้วน พี่เดือนก็อาบน้ำแล้วนะคะหนุนพี่เดือน
มากี่เชือกอะคะวันนี้สิบห้าเชือกค่ะพี่
โอ้มื้อนี้เพิ่นก็กินสาดแท้ล่ะหึ ก็นิ่งแท้อันนี้ไปให้แม่แป้งแม่นบ่ค่ะแม่แป้งกับพี่เดือนนะคะควานป้อมเดินแล้วนะคะ ของพี่ฟ้าก็พ่อไปเอามาให้อยู่นะคะ อ่ะหมดแล้วเก็บตะกร้า อ่ะเร็วเก็บตะกร้าหน่อย อ้วน อ้วนเก็บตะกร้าคืนพ่อหน่อย ดูว่าเก็บตะกร้าให้แล้วจะมีทรายเสกอีกไหม
ตะกร้าจีของแม่แม่ผม
ฮ่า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  เนาะอ้วน อ่ะจับมือหน่อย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 ครับ อ่ะจับมือหน่อยครับจับมือหน่อยครับเร็ว เสย เบย
จากคุณจินตนา
สวัสดีค่ะคุณพี่หนูพีท
กล้วยหกหวีอุ้มบุญสองเลิศรักสอง ดาวสอง
น้องแก้วตาก็ได้แล้วนะคะควานป้อมจัดการให้แล้วนะคะ พ่อรุนเอาน้ำให้กินอยู่นะคะหนู อ่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมก็ขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะถ้าไม่ทันยังไงก็ติดตามดูแห้งได้นะคะ อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่ช้างน้องพรรษาสวัสดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ อาจ้ากันเลยใจสวย ใจสวย เออ ยังหวานหวาน